สวัสดีครับพี่น้องเขาก็ช่องวาวาลำเพลิน Official นะครับได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับเออกลับไปสู่งานนะครับ
แรกไงเงินหลายๆพวกมาได้รุ่นปากรุ่นก็เสียงไหลก็ไหลลอง
ผู้นี้บัดนี้ปังโลกอาทีละแค่ที่กับเพื่อนแม่นเพื่อนล่ะในบ้านในเมืองนี่ผู้เดียวนี่ล่ะลืมหมดล่ะกำมือเขาแปดสิบหกปี
ป้าพอเราได้เปลี่ยนสิบหกปีแล้วอีกอีกอีกสี่ปีก็ร้อย
ปกติเราว่าแปดสิบแปดแต่แม่เพิ่นไปแจ้งตกหล่น
อีกเป็นอีกสิบอีกสิบสี่ปีก็ร้อยปานไหนไปไหม
มามา
คุณลูกไปหาป้าหาแม่
รับงานบ่หวาดบ่ไหวอื่นแม่ไปแม่
อูตาไปทำอะไรมา
โดนแม่ตายจากละลูกเอ้ยน้องพาพังน้องเนี่ยเด้อเวลาใด
ฮักเพียงเบิ่งแยงลูกเต่าดีคักของพ่อแม่แม่ก็ได้
มาพี่ลูก
แกงเอาพี่ไป
ยัง จับกล้องให้แม่นุ่มเนี่ย
เสียงดีๆลองเพลงออกไปไม่นุ่มกันนะลองออก
ยังคนถ่ายรูปได้บ่
แต่แต่จะข้าวพอจะข้าวอุ้ย
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์หัดใหม่
ยังยังอยู่ผู้ถ่ายรูปเอามาให้เนี่ยเสียหนึ่งแม่สิแม่รักทุกคนเออแม่สิเป็นบ่ได้แม่ FC ได้ลูกแม่ฮักเลยได้บัดนี้เออห่วงคือหยังนี่รักษาคุ้มครองเด้อปู่เอ้ยเฮงเฮงปังปังๆเด้อลูกเอ้ยให้คนฮักคนชอบนี่เฮงเฮงปังปัง
ไม่เสียง
ยูทูบเบอร์ใหม่
พวกมันปากเนี่ยเนาะสู้ไกลๆกะเอ้ยไป
มาลูกมาก่อน
พี่ชายเห็นแต่หัวลูก
ลูกเต้าที่เป็นลูก
พี่ชายเห็นแต่
แล้วกล้อง
เป็นลูกเป็นหลานถึงว่าเป็นลูกเป็นเต้านั่นล่ะไอ้มาหูจักได้ไหม
ซ้ำนี่
ซ้ำเดียวกันได้ได้ไหม
แต่บ่มีละล่ะ
นั่นแล้วก็ได้
ฮักแพงเบิ่งแย่งกันนะครับพี่น้องไปไสมาไสก็มีคนฮักคนหอมนะครับ
ง่ายๆเลย
เออชาติหนึ่งมาพอกันหลายชาติอยู่
มานะมานี่ก่อนลูก
ว่าสั่นว่าว่าเห็นหน้ากันไหนบ่มี
แม่นครับ
จะดีลำมัน
ศาสตร์ที่ก่อนศาสตร์ก่อนก็สิ
เออ
เคย
กันแหละ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขเคยอยู่ร่วมกันแล้วชาตินี้จะได้มาพ้อมาพบกันเนาะ
ใจหนักแน่นเด้เขาบอกว่าอันใดก็ให้หูตึงหูอันนี้ไว้
แมนที่สุดแล้วผม
อืม
แมนที่สุดแล้วผม
ให้กุ้งกุ้งเลยลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้อลูกเด้อเลี้ยงลูกเลี้ยงย่าเลี้ยงงูเลี้ยงพวกเห็นบ่อืมอายน้องนุ่ง
อย่าให้ที่ละแม่ก็ได้บ่ให้ลูกให้พ่อลูกก็อย่าให้ที่ละ
เปิดหลังเวทีเด้อมื้อแลง
คักกะ
เด้อ
ไอ้น้อยยัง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 คนไหน
ไอ้เนี่ย
เสื้อแดงสองเหลือสองคน
ไป
เรื่องหนู
สองคน
ครับ
มาลาสิถึงวิธีมือแรงนี่หูบ่มานากูอิง
ดีน้ำไหลจะว่าหาข้าวหาน้ำไปกินจะว่าซักผ้าซักเพแม่ก็ได้ทั้งพ่อทั้งทุกคน
หมู่พวกก็จะให้
ได้มาพ่อมาพบกันแล้วก็จังซี่แหละ
สมความมุ่งมั่นปรารถนาได้อลูกเด้อ
ไปจากกันแล้วก็สิคิดฮอดได้บาดนี้
ไปไกลๆก็คือฮอดแม่นี่เด้อ
ลาโทรมาเล่นเด้อแม่
ก็ได้แม่ได้อลูกเด้อ
เดี๋ยวสิ add เฟซมาหาดอก คุณแม่เก็มแกมเดี๋ยวสิ add เฟซมาหาคุณแม่เก็มแกมดอก
เอ้ยมื้อแรกนี่ละยานบ่ได้แจมๆอยู่
เจ็บจริง
มันหลายโพด
แต่แม่แม่นบอก
คุณแม่ยังไม่ได้กินคุณน้ำสะอาดสะอาดที่ได้มื้อนี้
เด้อน้ำสะอาด
คุณแม่คุณแม่ดื่มตั้งแต่เช้าแล้ว
เออ
น้ำสะอาด
แห้งแต่ตำนี่น่ะก็มีแห้งแล้ว
อยู่ให้ตลอดปลอดภัย
ตอนแรกเนี่ยแม่สิดื่มน้ำสะอาด
สารต่อ
ไปหอดก็ไปเห็นก็บ่เห็นกันดอกคำว่าเล่นแต่สิดูดเขาพัง
เห็นจังสิบ่เห็นเนาะ
จำไม่ได้เด้อแม่เด้อ
อืมได้แล้วลูก
จำได้บ่สิบ่ยันบ่ได้ไปนี่ล่ะก็มัน
เห็นล่ะนี่มานาหน่อย
เบิ่งแล้วคือสิบ่คือดอกก็สิมีแต่แม่
เบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นว่าให้กำลังใจบักหลาย
แม่บ่หอดใจดอกเบิ่งคักแล้ว
เบิ่งแล้วอาสิเบิ่งกันอยู่นี่ล่ะ
สิไปใส่ลูก
หมอลำหมอลำ
ไปไปมัน
เอาบัดนี้ใครสิเป็นคนขับพ่อติเอาเดินทางกลับแล้วล่ะบัดทีนี้แม่สวัสดีครับแม่
แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
พ่อพ่อสิไปส่งนี่น่ะ
แม่สวัสดีครับ
มีโอกาสแล้วจะกลับมา
แม่สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
วันนี้หูซ่า
ตาสวัสดีครับ
ครับมาหาพ่อหาแม่
ว้ายเอาพอรู้ครับแม่
มันมันบ่มันบ่นี่ดอกมัน
โอ้ยบ่แน่น
ไม่ตกกอมันรู้ซื่อๆมันเฮ็ดบ่แน่นโลกนี่
พับใส่พับพับตามแล้วก็
ไปเฮ็ดใหม่ไป
กระเป๋าไผ่โอ้เขาแม่ดาแม่แมน
เราก็จะเดินทางถึงแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายไม่ได้ไปนะคืน
บ่ได้เด้แม่
ไปเดี๋ยวแม่ซื้อกับเขาวไปน้ำ
บายครับ
ฮะว่าท่านอาบน้ำอยู่เขาให้ไปเขาให้ไปส่งแล้วกลับมาโอ้ย
ไก่มันลอยกว่าโลกเลยว่ะไก่น้ำ
ลอยกว่าโลก
ไปนั่งหลังอีหลังมันจะช่วงบรรยากาศว่าอย่างนั้นนั่งหนา
โอ้เพิ่นบ่ยอมเพิ่นเสร็จไปนั่นน่ะ
เอานั่งบรรยากาศไปไม่ว่าไก่เชียบบอกไม่อยากทำข้าวเจ้าล่ะ
หมอเขาเขาว่าเขาได้สองเขาได้กว่าเขาสิมาลง เออกระทำไม
ว่าได้สองล้านว่าซั่นมันเก็บสองล้านเขาสิมันร่ำถวายปู่ว่าซั่น
ตอนนี้ได้เร็วล้านเก้า
มื้ออื่นนี่แหละได้สองล้านพอดี
เก้าสิมาอยู่หรอกเบิ่งช่วงเดียว
ครับแม่มาแล้ว
มาเราไปที่พอดกันนี่หรอกมันหูมันติดกันแล้วกันล่ะสี่
มาเลย
เห็นหนักไปลุย
โอ้เขาถ่ายรูปอยู่ข้างหลังไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ
เยี่ยมมา
ครับขอบคุณครับ
สุขความมุ่งมั่นปรารถนาไปแล้วพี่น้องตำรวจไปเห็นจะไข่ดูเดี๋ยวสิพามาอีกอยู่โด
บ้านเพื่อนอันนี้เนาะ บ้านเพื่อนอุดมสมบูรณ์เนาะแนวกินพุ่นน่ะ
ตุ่มโฮมเอาดี
แม่
แต่ขนาดไม่ได้รู้จักกันได้หนิ
แม่น
กินน้ำดีเบอร์สุขุมพี่สาว
เนี่ยได้แซ่บๆหามาตัวหามาหา
เนาะมีแต่แนวแซ่บๆอยู่
มี
แม่
มีผู้ชายผู้หนึ่งลูกชายหล่า
ลูกไส้หลับ
แล้วแล้วแม่รักนี่เป็นลูกลูกสาวหล่าครับพี่น้องอย่าลืมมือแรงไก่อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรเพียงเฮาอยู่ทำการแสดงอยู่ที่ขางปั๊ม
ข้างปั๊มปตท
นะครับ
ทลาลม
กันทะกันทะลักบอก
กันทะลัก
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 อันนี้กันทะลักเตี๋ย
เออ
กันทะลัก
กันทะละ
ศรีสะเกษ
กันทะละอย่างเงี้ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงพบกับหมอลำไอดอลโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงและศรีสะเกษ
เพชรบ้านแพง
นะครับพี่น้องครับเอาผ้ากระเดินทางก่อนนะครับ
และ เก็บความพ่อใส่กระเป๋า
เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะฝากพี่ฝากน้อง
แสงระวีเพชรบ้านแพงค่ะ
เดี๋ยวจะพอกับคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ